ใจในดูนี่นี่
นี่นี่นี่หมอมาจำเพียงหมด
นี่ไปลา
สาวด
เรื่องคือถ้าเกิดสมมติว่าเขาอ่ะปิดเอ่อให้ขนาดเล็กสุดเพื่อความปลอดภัย
ช่วยเลย
เปิดไม่ได้ไม่มีดวงนั้นดวงเดียว
ดวงเดียวว่าคือเป็นต้อย เป็นต้อยตึงแบบสองกลางคือบนระนิดแต่ว่า
อ่ามือยังได้
ไม่ได้ไม่มีไม่ได้
ไม่มีไม่มีเขาไม่ได้แจกไปให้
เกหลายเก่งไม่
ไม่เห็นเลยเหรอแต่ว่าเท่าที่ดูญาติก็คือถือว่าดูแลดีอยู่นะเพราะว่าเท่าที่ดูดูจากสภาพการอดอาหารการอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็อยากให้ญาติสู้ๆเออในการที่จะดูแลกันต่อไป
ไม่มีไม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่นครศรีธรรมราชนะคะพอดีหมอก็วันนี้ก็ตื่นเช้ามานะคะ แล้วก็แต่งตัวนะคะ เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมช่วยสังคมของกังนัมค่ะ คือจริงๆ ถ้าเกิดเราติดตามข่าวเรื่อยๆเนาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมีหลายตำบลเลยนะคะ ที่มีประสบภัยน้ำท่วม ก็จะมีแบบน้ำท่วมเรื่อยๆเลย ก็จะมีรูปข่าวที่แบบเป็นน้ำแบบท่วมมาจนถึงหลังคาเลยอะค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือจุดที่เรามาตอนนี้ก็คือยังแบบมีบางส่วนที่น้ำท่วมอยู่ แล้วก็บางส่วนที่น้ำยุบลงแล้วค่ะ แต่ว่าข้อเสียของน้ำท่วมเนี่ยเออบางครั้งโอเคหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแบบความปลอดภัย ความแบบว่าอะไรอะเสียหายของบ้านเรือนนะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็คือแบบเสียหายไปพอสมควร ทางเราเนี่ยซึ่งก็คือมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็กะว่าจะมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมมาแจกถุงยังชีพต่างๆค่ะ ก็คือไหนๆเรามาแล้วอ่ะเราก็ยังพอเหลือเวลาอยู่ ก็คือมีบางบ้านที่เป็นแบบผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยค่ะ เราก็เดี๋ยวเอาของไปแจกกับผู้ป่วยติดเตียงด้วยประมาณนั้นค่ะ ผู้ป่วยติดเตียงอ่ะเออโรคที่ติดเตียงได้อ่ะส่วนใหญ่หนึ่งก็คือถ้าเกิดไม่กระดูกหักนู่นนี่นั่นแต่กระดูกหักถ้าเกิดผ่าตัดทันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เรื่องแบบส่วนใหญ่จะเกิดจากเรื่องสมองเนาะที่ที่เจอในอายุรศาสตร์เนาะเราก็เคยไปเยี่ยมบ้านอยู่แล้วเรื่อยๆแต่ว่าผู้ป่วยติดเตียงอะค่าใช้จ่ายด้วยความที่ตอนนี้มันมี สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนาะส่วนใหญ่ก็จะ cover ครอบคลุมในเรื่องของยาต่างๆ แต่สิ่งที่มันไม่ได้ครอบคลุมเลยอ่ะจะเป็นพวกแบบผ้าอ้อม การเปลี่ยนเออต่างๆ อย่างเงี้ยซึ่งบางคนเขาไม่ได้มีเงิน เพราะว่าเวลาที่เขาติดเตียงเขาก็ไม่ได้หารายได้ เพราะว่าการติดเตียงมันเป็นแบบมันเป็นทั้งต้องมีผู้ดูแลแล้วก็เราช่วยตัวเองไม่ได้เราหาเงินไม่ได้อะค่ะก็วันนี้ก็อาจจะได้ พาทุกคนได้ไปเห็นแบบบรรยากาศจริงๆของความติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆเพื่อนๆอาจจะไม่ชินแต่หมออาจจะชินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เจอกันเป็นเรื่องปกติ
ไม่เคยเจอคลินิกไหนทำ ซี เอส อาร์ อะไรอย่างนี้เลยอะทำไมกังนัมถึงทำมาโดยตลอด ไม่ใช่คลิปแรกด้วย
จริงๆหมอไม่แน่ใจว่าคลินิกอื่นทำหรือเปล่า แต่ว่าของเราอ่ะด้วยความที่เราเป็นองค์กรใหญ่ก็ประมาณแบบ สามสิบสี่สิบ สาขาค่ะ คือหมอมองว่าการมีบุญมันก็สำคัญนะ หมายถึงว่าสำหรับการแบบอย่างลูกค้าอย่างเงี้ยเออไว้ไว้วางใจมาทำสวยกับเราอะไรเงี้ย คือเรากำไรส่วนหนึ่งมันก็ควรที่จะต้องตอบแทนสู่สังคม อย่างโอเคตอนสมัย หนึ่งถึงสอง สาขาเราก็จะทำบุญเป็นทำบุญส่วนตัว แต่ว่าตอนเนี้ยพอองค์กรมันใหญ่ขึ้นนะคะมันการ ซี เอส อาร์ ต่างๆ มันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องตามมา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหักลดภาษี แต่ว่าหลักๆก็คือเป็นเกี่ยวข้องกับการที่เราควรที่จะต้องเป็นผู้รู้จักให้กับเขาบ้าง ไม่ใช่รับอย่างเดียวอะค่ะ ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาก็บริจาคเกือบยี่สิบ ล้านแล้ว ซึ่งบางคนก็ไม่รู้แบบบริจาคสร้างวัดสร้างพระประธาน แล้วก็สร้างห้องน้ำที่อินเดียค่ะ แล้วก็มีของที่นี่ด้วย เราก็จะแบบค่อยๆทำบุญเรื่อยๆ ซึ่งบางอย่างหมอมองว่าเอออย่างพัดลมฮาตาลิอย่างเงี้ยค่ะ ปูจุนนะคะ แกก็เป็นเหมือนแบบเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งของผู้บริหารเราที่มองว่าแกทำอย่างเงี้ยมาตลอด สิบ กว่าปี ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ กว่าปี แล้วชีวิตของบริษัทก็ก้าวหน้าไปอะไรเงี้ย โดยที่แกไม่ได้จำเป็นต้องมานั่งแบบทำสื่ออะไรกันมากมาย แต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยความที่อย่างน้อยเรามีโอกาสมาเราก็อยากจะให้ทุกคนน่ะได้มาเห็นบรรยากาศ ไม่ได้ต้องการดึงดราม่าใดๆสวัสดีค่ะ
ดีครับ เดี๋ยวผมยายอยู่ข้างอยู่ข้างในครับ
เข้าไปดีๆเข้าเลยเข้าเลย
เออเออ
ใช่
แต่กินแต่เดียวนะ
รับไม้นี่อยากกินรับไม้ อยากกิน อยากกินรับไม้คะ นี่นี่คุณโม่มาเยี่ยมนี่เดินตาเลยก่อนตอนนี้คุณโม่มาเยอะแยะเลยนี่
โอ้ยข้อติดละ
ติดค่ะ
ใช่ข้อติดจริงๆต้องแบบต้องอะไรอ่ะต้องขยับข้อเรื่อยๆไม่งั้นข้อจะติด
เวลาเกณฑ์จันเวลาเกณโน่นนั้นเวลาเกณโน่ลืมเกก็พลิกมาได้ แต่ว่ามันนานทักที การงานก็ช่วยพลิก
อันนี้ใครเป็นคนช่วยนะ
ก็เนี่ยอยู่กันสองสามคนช่วยกัน
อ๋อ จริงๆต้องพลิกตัวบ่อยๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิด ไอ้เนี่ยเกิดแผลเป็น อืม
มันจะมันจะเป็นข้างหลังเนี่ยแต่ว่ามันไม่มันหายไปแล้ว
ในมือเนี่ยเพราะว่า
มันเป็นหนังถลก
อันนี้คือเป็นเส้นเลือดสมองตีบใช่ไหมคะ
มันมันไม่ได้
หมายถึงว่าทำไมอยู่ดีติดเตียง
ติดเตียงเพราะว่าเพราะว่าแกเป็น
จะเป็นความดัน
ความดันไม่ติดเตียง
โรค โรคหลายโรคนะแต่ไอเขาให้กินยาสลายริ่มเลือดอยู่อะ
อืม อืมไหนขอดูยาหน่อยได้ไหม
อันนี้ นี่ไง
น่าจะรู้แหละถ้าเกิดกินยาอะไรเลือดมีไหมคะ โอเคกินยาความดัน
ความดันไขมัน
อืม อันนี้กินหนึ่งเม็ด น่าจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบแหละอ๋ออันนี้กินก่อนนอนอันนี้ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่นี่ก็ไม่ต้องกิน
ยาไม่กินไม่กิน
เออ
ช่วงนอนไม่หลับแต่ตอนนี้แกหลับอยู่
อืม คืออยู่ดีๆติดเตียงใช่ไหมคะ อยู่ดีๆติดเตียงหรือว่าไม่ค่อยลุก
ไม่เพราะว่ามันก่อนแก
เนี่ยขารีบไปหมดละ
แกลุกลื่นล้มอ่ะแล้วก็แล้วก็อ่าแล้วก็แกเดินได้
อ๋อ อ๋อตอนนี้ยังเดินได้อยู่ไหม
เดินได้อยู่ตอนนี้เดินไม่ได้จดเท้าไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้มันก็ก็งอ
ไอเนี้ยไอเนี้ยมัน
ใช่ คืออันเนี้ยก็คือเวลาแบบเวลาที่
ไอนี้ก็เคยแข็งอ่ะ
อะไรนะ
แขนหัก
อ๋อแขนหัก
อ่าเคยหัก
อ๋อ
เนี่ย
ขอขอตรวจร่างกายหน่อย
แกจะแข้งแกจะแข้งหมดเลยแกแข้งตอน
ออมเอาสเต็ตมาให้พี่หน่อย อันนี้เอาเอาของมาฝาก ก็มีแมสมีผ้าอ้อมนะคะแล้วก็มีสำลีแล้วก็มีพวกของใช้ต่างๆเอามาฝากให้ยายใช้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาจากกรุงเทพ ค่ะ <laughs> ปกติเยี่ยมบ้านเขาไม่มีฟอร์มประวัติเหรอ
มีค่ะ
เออที่เวลาหมอมาเยี่ยมบ้าน
มือคนรักผิดชอบ
ใช่
ครัวเรือน
อ๋ออสมแล้วไม่มีหมอจากโรงพยาบาลชุมชนมาช่วยปะ
โรงพยาบาลหมอหมอโรงพยาบาลชุมชนก็จะลงประจำที่อนามัย
อ๋อแต่เขามีมาเยี่ยมบ้านปะ
ก็มี
สวัสดีจ้าป้าป้าสวัสดีค่ะมา มาเยี่ยมผู้ป่วยติดอ่ะที่ติดเตียงเพราะอะไรเนี่ยดูไม่น่าจะติดเตียงเลย เอออ่ะ ชื่ออันนี้ทำไมถึงติดเตียงอ่ะ ยายทำไมติดเตียง ขายกได้ไหมป้ายกขาได้ไหม ขายกได้ไหม ขายกได้ไหม อะไรนะ
เออ
ล้มล้มเหรอ
จ้ะ
อ๋อ ไหนไหนไหนป้ายกยกยกแขนหน่อย อ๋อ ยกได้อยู่เหมือนกันนะแล้วเราเราลุกขึ้นได้ไหมคะแกลุกขึ้นได้ไหม ไหนลองลุกสิลุกสิ
แม่ยกขึ้นดิแม่
อ่ะแม่ลองยก
แม่ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นให้หมอเลย
ยกขึ้นยกขึ้นอ่ะ
ยกขึ้นยกขึ้นนาง
ไม่งั้นเดี๋ยวติดเตียงนะไม่งั้นเดี๋ยวติดเตียงนะ
ยกขึ้นนาง
ยกขึ้นนะยกขึ้นอ๋อสวัสดีค่ะอ๋อ
เออมาแล้วนะเออใช่ใช่คืออย่างนี้ปกติอ่ะอันนี้อสมฟังด้วยเนาะเพราะว่าปกติอ่ะผู้ป่วยสูงอายุว่าถ้าเกิด
ค่อยมาจังอันนี้
ไปมา
อ่า <laughs> ถ้าเกิดผู้ป่วยสูงอายุอ่ะไม่ไม่ได้อะไรอ่ะไม่ได้
นะ นะ
ไม่ได้เส้นเลือดสมองตีบอ่ะอย่างแรกนะถ้าล้มขึ้นมาไปโรงพยาบาลผ่าตัดหายกลับมาเดินได้ อย่างที่สองถ้าเกิดเส้นเลือดสมองตีบไปโรงพยาบาลทำกายภาพหายกลับมาเดินได้ แต่ถ้าเราอะแต่ว่าพอคนอายุเยอะอะมันจะมีสภาพจิตแบบหนึ่งในผู้สูงอายุคือเข้าใจว่าตัวเองอ่อนแอ ทำอะไรไม่ได้ เราก็จะชอบนอนอยู่ทั้งวัน เราก็รู้สึกว่าตัวเองลุกไม่ได้นี่ก็ลุกได้เข้าใจปะ
ได
แขน้เอาจริงก็มีแรง แต่เราถ้าเกิดสมมติว่าเราอะไปตามใจเขา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อจะฝ่อ แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยลุกไม่ได้ของจริง แต่มันไม่ใช่เป็นโรคที่ลุกไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เป็นเส้นเลือดสมองตีบ ไม่ได้เป็นล้มจนผ่าตัดอะไรไม่ได้แต่ล้มมาผ่าตัดแล้วหายเลยนะ แต่คนส่วนใหญ่อะล้มอะเขาจะไม่ได้ล้มถึงขั้นเดินไม่ได้
จังว่า
แต่ว่าเท่าที่ดูอะสองเคสเนี่ยเหมือนกันหมดเลยคือเขาเรียกว่าภาวะแบบกลัวลุกไม่ได้แบบคือกลัวล้มกลัวอะไรไปทุกอย่างเราก็จะเกิดโรคจิตขึ้นมาชนิดหนึ่งเราก็จะติดเตียง แล้วพอติดเตียงมันเป็นโรคที่ไม่ใช่ติดเตียงจริงๆ เพราะว่าโรคของหมอที่ติดเตียงจริงๆมันมีไม่กี่โรค เราก็เลยดูว่าให้ทำไมติดเตียงแล้วไปมากล้ามเนื้อจะฝ่อแล้วข้อจะติด เราจะเป็นภาระลูกหลาน เราก็จะต้องแทนที่จะดูแลคนเดินได้เป็นดูแลคนติดเตียง แล้วเราก็ต้องพลิกตัวเขาไปพลิกตัวเขามา เราก็จะลำบาก เงินเราก็ต้องหา เราก็ยังจะต้องมานั่งดูแลแม่ เพราะฉะนั้นอะสิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้เขาแบบนอนเฉยๆ พาลุกพาอะไรต้องบังคับอย่างเมื่อกี้ถูกต้องแล้ว ใช่ต้องบังคับใช่ เอายามาดูหน่อย เอายาที่กินอยู่ทุกวันเนี้ย
ยาหมด
ยาหมด ยาเอายาหมดเหรอ ยามียาอะไรบ้าง
ไขมัน
เออไขมันแล้วมีอะไรอีก
ก็ความดัน
ความดัน อืม โอเค ได้จริงๆ ไขมันความดันอะเป็นโรคเบาๆ พ่อแม่หมอก็มี มันจะเราเราจะไม่ติดเตียง เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดีๆ อย่างน้อยโอเค ตัวเขาอาจจะไม่นี่เราดูแลเขาเพื่อตัวเรา เพราะเมื่อไหร่เขาติดเตียงขึ้นมาค่าใช้จ่ายมาเยอะมากนะคะ เอา steth มาหน่อยดิ ตรวจร่างกายให้ไปเลย เพราะว่าเผื่อบางครั้งแพทย์เขาไม่ค่อยได้เข้ามาเนาะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะยาย โอเค อ่านได้แป๊บหนึ่งนะยายโทษนะ โทษนะ จริงๆ คนนี้มีโอกาสเป็นพาร์กินสันด้วยนะ เนี่ย แขนขยับ แล้วก็ข้ออะไรอย่างเงี้ย มันกระตุกกระตุกอย่างเงี้ย แล้วเขาจะเดินได้ช้า การทำอะไรมันจะช้าเนี่ย เขามีโอกาสเป็นพาร์กินสันจริงๆ ควรจะไปโรงพยาบาลเหมือนพาร์กินสันเลย เดินจะช้าเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะตึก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 เนี่ย อันนี้คือโรคของพาร์กินสัน สั่นจะสั่นไม่เท่ากัน asymmetry ก็คือมือข้างนี้สั่นมากกว่าเนี่ยเขาเป็นพาร์กินสัน แต่ว่าพาร์กินสันไม่ได้ติดเตียง ถ้าเกิดรักษาให้ยาพาร์กินสันอ่ะ อาการจะดีขึ้น เออ หนึ่งเขาเป็นพาร์กินสัน สองความดันไม่แน่ใจเพราะไม่ได้วัดความดัน หัวใจยังไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
เพื่อเพื่อ
เออ อะไรนะ
เพื่อมั่งอะหน่อยเป็นอะไร
นะ
ไม่ปลื้อไม่
บ้างเป็นยังไง
ใช่คนนี้น่าจะต้องไปรักษาต้องกินยาพาร์กินสัน
ปลื้อ
tremor resting tremor เนี่ยพาร์กินสันแน่ๆเลยนะพาร์กินสันภาวะหนึ่งทำอะไรช้าๆอย่างเงี้ย เราก็จะมีเนี่ยภาวะแบบเนี่ยสั่นๆ เป็นๆหายๆเนาะเราต้องตรวจหมายถึงว่าอนามัยต้องช่วยสกรีน เพราะว่ายามันจะไม่ใช่ยาของอนามัย ยามันจะเป็นยาของอายุรศาสตร์ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอนามัยอ่ะหมอเขาสั่งยาพาร์กินสันที่โรงพยาบาลชุมชนมีหรือเปล่า ซึ่งหมอคิดว่าไม่มีนะเออก็คือกินแล้วอาการแกจะดีขึ้น แกจะทำอะไรคล่องว่องไวมากขึ้น มันจะดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง ปี แล้วหลังจากนั้นมันจะเริ่มแย่ประมาณ สิบ ปี เออหลังจากรักษาเนาะแต่ว่าอย่างน้อยมันจะได้
ยังนะ
ฟังก์ชันดีขึ้นภายในปีถึงสองปี ถ้ากินยา แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวแกจะติดเตียงจากโรคเกี่ยวกับสมองนะคะ วันนี้หมอเอาของมาให้เนาะเออก็เอาเอาไว้ใช้ประมาณนั้นเนาะเออก็เอาไว้ใช้แต่ว่าหลักๆก็คือพยายามทำให้แกกลับมาเดินได้ แล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเกิดของอนามัยเขาจะเบิกไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้ไม่ใช่วีลแชร์ไอ้ที่ฝึกเดินอ่ะ ใช่ ต้องค่อยๆเป็น step อย่างแรกพยายามลุกเองก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยๆยืน แล้วหลังจากนั้นถึงค่อยๆเดิน ค่อยๆเป็น step พยายามอย่าให้ล้มทำทุกวันเนาะอืม
เบาหวาน เบาหวาน
เนี่ย อ๋ออันนี้ล้มขาหักอะไรหักจ้ะป้า
พักพักตรงนี้
ฮะ
พักตรงนี้
หักตรงนี้เหรอ
เนี่ยคุณ
ฮะ หักนานยังอ่ะ
นานแล้วหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วก็เลยเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้
อ๋อ แต่ว่ายังลุกได้อยู่ ฮะ
นั่งกระทึกได้อย่างเดียว
นั่งนั่งกระเถิบเลยอ่ะ
อ๋อ นั่งได้อย่างเดียวอ๋อ
เออนั่งได้นั่ง
โอเค อายุเท่าไหร่ป้าป้า
เออ
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่แล้วนะอ๋อโอเควันนี้ถือว่าแข็งแรง อืม ไหนป้าป้ามอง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 ตรงมองตรงมองตรง ตรงอ่ะโอเคดีไม่ซีดเนาะอ้าปากแลบลิ้นให้หมอดูหน่อย แลบลิ้นเออแลบลิ้นแลบลิ้น
อาปากอาปาก รอลิ้นรอลิ้น
อ๋อทำไมลิ้นส้มอ่ะ กินชาเหรอ
กินมาก
อ๋อโอเค
กินมาก
ตัวนี้ทำไมกินอ่ะ ตัวนี้ไม่ไม่ไม่โอเค พาไปหาหมอบ้างไหม
ไม่ได้พาไปเจาะเลือดตรวจประจำปี
ตัวนี้ไม่ต้องกินแล้วนะ ไม่ให้กินแล้วนะ อันเนี้ยไม่เอาแล้วนะ ตัวนี้กินได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะหม้อนี้
เป็นเบาหวานด้วย
อย่าเนียน
เอง
ตัวนี้กินได้ ครึ่งเม็ด เจาะเลือดบ้างไหม
เจาะ
เจาะมีผลเลือดให้หมอดูไหมไม่มีเนาะ ผลเลือดมีปะ
ต้นเลือดเตียนะไม่ตอนที่ว่าหม้อหม้อตรวจ
อ๋อ อยู่อนามัยเนาะ ตัวนี้ไม่เอาบอกเขาว่าไม่ อันนี้ไม่เอานะ ตัวนี้เดี๋ยวค่าไตมันขึ้นนะ ไม่เอานะ ตอนนี้เขาไม่กินกันแล้วนะ อืม เป็นยาเก่านะ ตัวนี้กินเหมือนเดิมทุกตัวนะ ตัวนี้กินได้ กินได้ทุกตัวเลยนะคะ เออ เมทฟอร์มินกินได้นะคะ
นั่นยา
ซิมวาสตาตินกินได้ตัวนี้
ยาเบาหวาน
ครึ่งเม็ดก่อนนอน ตัวนี้ไม่กินนะ ห้ามกินนะ
จ้ะ
โอเค อ่ะพอแค่นี้อ่ะทุกอย่างกินทุกอย่างเหมือนเดิม ถ้าหมอให้อีกบอกว่าตัวเนี้ยมีหมอ มีหมอมาเยี่ยมเนาะ เออ บอกเขาว่าไม่ให้กินเนาะ ตัวนี้ อ่ะ โอเคได้ อ่ะ เราก็พยายามหนึ่งญาติดูแลนะ เพื่อไม่ให้แม่ติดเตียง เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งแม่ติดเตียงคนลำบากคือเราเนาะ คนลำบากคือเรา
เนี่ยทดได้
เออวิธีการเนี้ยดีให้นั่งอย่างเงี้ยดี
นี่เข้าห้องน้ำทด
แล้วก็ให้แกอ่ะอย่างน้อยตอนเนี้ย อันเนี้ยจะรีบเนาะ เพราะว่ามันมันเข้าเฝือก แต่อันเนี้ยยังดีให้แกบริหารยกไปยกมา แล้วก็ตรงเนี้ยให้แกบริหาร พยายามให้แกฝึกกินข้าวเอง ยังไงพยายามฝึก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 กายบริหารข้างที่เหลือกับแขน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะแย่ลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราไม่ใช้
ไม่นี่เกชายหานได้อยู่ตลอดอย่างเดียวคือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้ โอเค
ทำพื้นทำได้หมดทุกอย่าง
ได้เลยได้เลย
เข้าห้องน้ำเองอาบน้ำเองคือทำได้สารพัด
ได้โอเคได้เลยอ่ะดีมาก
จ้ะ
ดีมากค่ะ อ๋อเราก็ลืมอ่ะมีของมาฝากนะ เป็นแพมเพิร์สเป็นอะไรต่างๆนะคะอืม
เออ
อ้าวอันนี้ขายดีจังเลย
นี่คุณหมอมานี่ นี่ นี่นี่คุณหมอสวัสดีก่อน
สวัสดีจ้ายายสวัสดีค่ะเป็นโรคอะไรเอ่ย
แกล้มสะแกล้มแล้วสะโพกหัก
อ๋อลมแล้วสะโพกหายเราไม่ได้ผ่าตัดใช่ไหมโอเคตามนั้นเลยอะขาลีบไปเลยเนาะ
นี่นี่นี่หมอมาจำเพียจังหวัด สาวอด
เรื่องคือถ้าเกิดสมมติว่าเขาอะปิดเอ่อให้ขนาดเล็กสุดเพื่อความปลอดภัย
ด้วยเลย
ก็แกไม่หยุดแล้ว
เปิดไม่ได้ไม่มีดวงอันดวงเดียว
เรื่องเดียวอันนี้ เคยเป็นต้อย แกไปต่อยอีกหนึ่ง สองครั้ง แต่สองข้างคือบอสนิดแต่ว่า
อ่ามือยังได้อ่ะ
ไม่ย่าไม่มีไม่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 
ไม่มีไม่มีเขาไม่ได้จัดมาให้
แกแกหลายเก่ง
ไม่ไม่เห็นเลยเหรอ แต่ว่าเท่าที่ดูญาติก็คือถือว่าดูแลดีอยู่นะเพราะว่าเท่าที่ดูดูจากสภาพการอดอาหารการอะไรอย่างเงี้ยนี่ทางGangnamClinicก็เดี๋ยวเอาของมาให้นะคะในการดูแลก็ยังไงก็อยากให้ญาติสู้ๆเออในการที่จะดูแลกันต่อไปนะคะ
เขาเขาก็เอาอันนี้มาให้
เออเพราะว่าต้องใช้หนังเดี๋ยวเรา เราเป็นความ
ลองเลยถุงดำ
น้องคนนี้ตาบอดเหรอ
มองไม่เห็นเลย
เห็นไหมเห็นหมอไหม
กันยากกันยากเป็น
อ่าความเบสิกมา อ่าได้เลยป้าบ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยววันนี้ตอนนี้เราอยู่อำเภอทุ่งสงนะคะเดี๋ยวจะมีสี่หมู่บ้านนะคะที่แบบได้รับประสบภัยจากน้ำท่วมนะคะเดี๋ยวจะมารอ รับของแจกจากเรานะคะเป็นถุงยังชีพนะคะ
เดินทางมาถึงตบมือให้คุณหมอหน่อยค่ะ
อ๋อ นี่
อ้าวคนคะตอนนี้นะคะก็จะได้ทำการแจกถุงปันสุขให้กับทุกคน ตอนนี้กี่หมู่นะคะ ผู้ใหญ่คะ สิบเอ็ดหมู่ของท่านนายกสิบเอ็ดหมู่ด้วยกันนะคะอาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญคุณหมอด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อเราเราคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวให้คุณหมอกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ กับพี่น้องประชาชนนะคะ
แต่ให้คุณหมอพูดอะไร
ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็เอ่ออย่างแรกต้องขอบคุณโครงการดีจากพี่เฟิร์นนะคะก็คือหลักๆก็คือคนที่คิดค้นเรื่องเลยก็คือคุณเฟิร์นวรรณภาค่ะก็คืออยากจะให้ขอขอตบมือให้คุณเฟิร์นหน่อยนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็ก็คืออันเนี้ยก็คือทั้งทีมงานทุกคนนะคะก็คือตั้งใจที่จะมาแบบเยี่ยมเยียนแล้วก็เออแจกถุง ยังชีพแล้วก็แบบเป็นของต่างๆถุงปันสุขนะคะ ก็คือมีทั้งอาหารมีทั้งต่างๆเออให้กับชาวบ้านทุกคนนะคะ ก็คือถือว่าแบบช่วยๆกันนะคะ เมื่อเช้าหมอก็ไปไปตรวจตรวจโรค
ใช่ตรวจโรค
ใช่ดูผู้ป่วยติดเตียงไปไปเป็นหมอชุมชนไปแป๊บหนึ่งค่ะใช่แล้วก็วันนี้ก็คือพอเสร็จแล้วก็มาทำกิจกรรมนะคะ ก็คือยังไงคนไทยก็ช่วยกันนะคะ ค่ะ มา
โอเคค่ะปรบมือค่ะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะ หมู่หนึ่งอยู่ไหนคะหมู่หนึ่ง
อ้าวหมู่ที่สองยี่สิบครัวพร้อมไหม หมู่หมู่หมู่เป็นคนเดียวคนเดียวอาเจ็บครับเจ็บครับ แล้วก็สารตรงนี้นะครับแล้วก็ไปรับตัวนี้นะครับเดินไปเดินไปน้องคนที่มาแจกนะครับคุณหมอเนี่ยเป็นคนทุ่งสง
หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ กังนัมช่วยสังคมนะคะ ก็อย่างเนี้ยหมอก็มีโอกาสที่จะมาลงพื้นที่เองที่ผ่านมาก็จะมีทีมงานที่มาลงพื้นที่แต่ว่าหมอติดภารกิจเรียนเฉพาะทางอยู่ แต่ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงแกปเยียก็เลยได้มาลงพื้นที่เอง แต่เดี๋ยวก็จะติดภารกิจเรียนเฉพาะทางอีกสี่ปีประมาณนั้นก็คือสำหรับวันนี้นะคะก็คือได้รู้สึกมีความสุขใจนะคะที่ได้พาทีมงานนะคะทั้งของทั้งฝั่งครีมแล้วก็ฝั่งผลิตภัณฑ์แล้วก็ฝั่งทางคลินิกนะคะในการที่จะมาแจกถุงยางชีพแจกข้าวสารให้ทุกคนนะคะก็คือได้เห็นถึงความลำบากของพี่น้องนะคะก็คือเราแบบเอ่อทำธุรกิจเรามีกำไรเราก็ควรที่จะที่จะตอบแทนสังคมมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ด้วยกันช่วยกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของเมื่อเช้าก็คือจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะซึ่งจริงๆหมอก็เป็นหมออยู่แล้วก็เคยแบบว่าเอ่อไปเยี่ยมบ้านตรวจโรคอะไรเราก็รู้สึกว่าได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมอะค่ะซึ่งเอ่อเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบได้จัดกิจกรรมนี้นะคะก็คือได้แบบให้ทุกคนได้ฝึกเป็นผู้ให้ค่ะไม่ได้ผู้รับอย่างเดียวค่ะค่ะก็ยังไงนะคะก็ฝากติดตาม YouTube GangnamClinic นะคะสำหรับคลิปต่อไปจะพาไปกิจกรรมอะไรนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อ๋อ ว่าตอนน้ำท่วมใช่ไหมอุปสรรคมันมีมาเรื่องกันเป็นอยู่แล้วก็การที่ว่าตรงบางที่บางอย่างก็ว่ามันง่ายสะดวกมันไม่สะดวกมันทุกอย่างเมื่อตอนที่น้ำไม่ท่วมอะค่ะ
มีมีมีใครได้เอาของมาให้แบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มีเลยจ้ะ
ครับ
ลำบากมากอ่ะ
ว่านี้หนึ่งร้อยครัวนะ
คุณนะคะที่เอาของมาให้นะคะ